สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ กับการอัปเดตเครื่องประดับมือสองงานเก่างานโบราณ งานดีแล้วก็พร้อมใช้งานทุกชิ้นเลย ถึงว่าจะเป็นงานมือสอง แต่ว่าทางร้านเนี่ยคัดคุณภาพนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยนำมาฝากพี่ๆเช่นเดิม อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ไว้นะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆที่กดติดตามช่องแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกด้วยวันนี้มีงานหวานๆงานน่ารักทั้งงานเก่าแล้วก็เป็นงานแบบจิวเวลรี่นะคะมาฝากพี่ๆพร้อมแล้วหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามต้นมาได้เลยเดี๋ยวต้นจะพาไปชมของสวยๆประจำวันนี้กันครับ เริ่มกันที่จี้หลวงพ่อโสธรทองคำประดับกรอบเพชรกรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ องค์หลวงพ่อโสธรเนื้อทองคำแท้น้ำหนักรวมทั้งองค์อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งสอง กรัมประดับเพชรจำนวน สามสิบห้า เม็ดรวม หกสิบสาม ตังค์หน้ากว้าง สองจุดหนึ่ง คูณ สามจุดเก้า เซนติเมตรราคาขาย สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานสวยสมบูรณ์มาในกรอบกันน้ำนะครับกรอบเพชรเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีไม่แตกร่อนแล้วก็เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดีครับองค์หลวงพ่อโสธรนะครับลวดลายคมชัดเหมาะกับการที่จะมีไว้ใช้นะครับใส่กับสร้อยทองลายสวยๆหรือว่าเป็นสร้อยทองห่วงเพชรก็ดูดีมากๆเลยกด ซี เอฟ กดบูชากันเข้ามาได้เลยครับ งานบูชาชิ้นถัดไปนะครับจะเป็นจี้ท้าวเวสสุวรรณทองคำประดับด้วยกรอบเพชรกรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ องค์ท้าวเวสสุวรรณเนื้อทองคำแท้น้ำหนักรวมทั้งองค์ในอยู่ที่ สิบหกจุดสี่สาม กรัมประดับเพชร สามสิบ เม็ดรวม ห้าสิบเก้า ตังค์หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ สองจุดสอง คูณ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรราคาขายบูชา ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท องค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นแบบลอยองค์เนื้อทองคำแท้นะครับแล้วก็มาในกรอบกันน้ำกรอบเพชรที่ประดับด้วยเพชรเนี่ยจะใช้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีเช่นเดียวกันแล้วก็ตัวห่วงแขวนรวมถึงตัวกรอบเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้ไม่แตกร่อนนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณน่ามีไว้บูชาเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองให้ท่านช่วยพิทักษ์ทรัพย์สินของพี่ๆนะครับ มากันที่จี้หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อทองคำประดับกรอบเพชร กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ องค์หลวงปู่ทวด เนื้อทองคำแท้น้ำหนักรวมทั้งองค์เนี่ยอยู่ที่ หกจุดสามเก้า กรัมครับ ประดับเพชรจำนวน ยี่สิบสาม เม็ด รวม สี่สิบสอง ตังค์ หน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ สามจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายบูชา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ชิ้นงานนะครับ ขนาดองค์เล็กน่ารัก ใส่กับสร้อยเส้นเล็กๆเนี่ยดูดีใส่ติดคอได้เลยสำหรับองค์จี้หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดจะเป็น เอ่อ แบบลอยองค์นะครับ เนื้อทองคำแท้แล้วก็กรอบจะใช้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟมาประดับเช่นเดียวกัน กรอบกันน้ำนะฮะ แล้วก็องค์ของพระแล้วก็กรอบเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีไม่แตกร่อน งานดีจริงๆ กดบูชามาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานจี้อุบะตุ้งติ้งสามสีนะครับ เป็นงานเก่างานสวยมากๆเลย ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบห้าจุดศูนย์ห้า กรัม ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกหน้ากว้าง สี่จุดสอง คูณ หกจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขาย สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท ขนาดกำลังสวยนะฮะ ใส่กับสร้อยทองลายสวยๆนะคะ บอกเลยว่าดูดีมากๆ ชิ้นงานของเขาเนี่ยจะไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป เป็นขนาดกำลังดีนะครับ ตัวชิ้นงานเป็นงานเก่า ลวดลายสวยงามอ่อนหวาน แล้วก็พลิ้วไหว เพิ่มความหวานด้วยตุ้งติ้ง ชิ้นนี้จะเป็นจี้อุบะตัวเมียนะครับ ก็คือจะมีตุ้งติ้ง พลิกมาที่ด้านหลัง เห็นไหมครับ สีทองสุก ปรั่งสวยงามแบบทองเก่าเลย แล้วก็งานไม่บุบบี้นะครับ งานสวยอยู่ในสภาพที่ดี ตัวเพชรซี่ก็เล่นไฟแวววาว งานดีน่าสะสม ชิ้นนี้เป็นงานบ้านคนงานเก่านะครับ ที่ต้นได้มางานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ถ้าพี่ๆสะสมนะครับ พวกจี้อุบะสามสี หรือว่าชอบสะสมงานเก่า ชิ้นนี้นะครับ เป็นงานที่น่าสะสม งานน่ารัก ใส่ยังไงก็ดูดี ใส่ยังไงก็ดูอ่อนหวาน เหมาะกับการที่จะมีไว้ใช้นะครับ ใส่ทำบุญหรือว่าใส่ออกงานที่ต้องการความเป็นไทยครับ มาต่อกันที่งานสายสร้อยคอทองคำขาวนะครับ งานสวยมากๆ ตัวลวดลายของเขาเนี่ย ใส่กับสร้อยนะ ใส่กับจี้นะครับก็ได้ หรือว่าจะใส่เดี่ยวๆ เฉพาะสร้อยเลยก็ดูดี ตัวเรือนเนี่ยเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบส สามจุดหกเก้า กรัม ความยาว สิบแปดจุดห้า นิ้วนะครับ ราคาขาย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แวววาว สวยงาม แล้วก็มีคุณภาพ น้ำหนักดีนะครับ บอกเลยว่าเป็น เอ่อ สร้อยคอทองคำขาวที่ใช้ทองเยอะ แล้วก็ลวดลายของเขาแน่นหนา แข็งแรงนะครับ แล้วก็จับเนี่ยหน่วงมือเลย ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาซื้อสร้อยคอทองคำขาวไว้ใส่ติดคอ เน้นลวดลายที่เรียบหรูดูดี คือแค่ใส่เฉพาะสร้อยเนี่ยก็จบแล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่จี้ แต่ถ้าเราอยากจะร้อยกับจี้เนี่ยแบบจี้เพชรอะไรประมาณนี้เราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ งานดีๆแบบนี้นานๆได้มาที พี่ๆดูลายสิครับ ลายเขาทำเป็นลายเกลียว แล้วก็จะมีความแวววาวนะครับ ของตัวชิ้นงาน สร้อยคอทองคำขาวแบบนี้ ใส่ได้ทุกวัน ใส่แล้วไม่อันตราย กด ซี เอฟ มาเลยครับ มาต่อกันที่งานแหวนเพชรยอดนะครับ จะเป็นแหวนเพชรชูเม็ดยอดเม็ดใหญ่เลย ประดับด้วยเพชรด้านข้าง ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดหกห้า กรัม ประดับเพชรรวมทั้งวง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ กะรัตแบ่งเป็นเพชรยอดตรงกลาง หนึ่ง เม็ด เม็ดใหญ่ที่ ห้าสิบห้า ตังเลยนะฮะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สิบสอง เม็ด รวม ห้าสิบห้า ตัง นอกจากนี้ยังมีเพชรย่อยอีก สิบสอง เม็ด รวม แปดสิบ ตัง หน้ากว้างของตัวแหวนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ขนาดแหวน สี่สิบเก้า ราคาขาย หกหมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆ เพราะว่าพี่ๆจะได้เพชรเม็ดใหญ่เม็ดยอด ขาว แวววาว เล่นไฟข้างในตำหนิน้อยสะอาดใช้ได้ อันนี้นะคะ พี่ๆดูความขาว ความเล่นไฟแวววาวแบบนี้เลย ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาซื้อแหวนเพชรนะครับ เม็ดใหญ่ๆไว้ใส่ ติดนิ้วหรือว่าไว้ใช้ใส่ออกงานนะครับ วงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ห้ามพลาดเลย เห็นน้ำเห็นไฟมาครบมาเต็มแบบนี้ไหมครับ ต้นพยายามจะ ถ่ายนะคะเพื่อให้พี่ๆเนี่ยเห็นน้ำของเพชรแล้วก็สีของเพชรที่แวววาวแบบนี้เพื่อให้ดูความสวยงามประกอบกับการพิจารณาไปด้วย ชิ้นงานเก๋นะครับ เรียบหรูเขาจะใช้นะครับงานดีไซน์ตรงด้านข้างทำเป็นเพชรแถวนะครับ เพื่อเสริมให้ตัวตรงกลางเด่นยิ่งขึ้นเขาก็จะทำฝั่งนะครับ แล้วก็ยกตัวเพชรเม็ดกลาง ห้าสิบห้า ตังเนี่ย เพื่อให้เพชรดูใหญ่แล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น แหวนแบบนี้ซื้อแล้วจบนะครับ คือซื้อแล้วพี่ๆก็สามารถที่จะใช้งานทั้งการทำงานหรือว่าการออกไปเที่ยวหรือว่าออกงานไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ใช้ได้หมดกด ซี เอฟ มาเลยครับ มาต่อกันที่แหวนเรือนทองข้าวหลามตัดประดับด้วยเพชรลูกโลกงานเก่านะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม ประดับด้วยเพชรลูกโลกแบบไม่รองซับ ยี่สิบเอ็ด เม็ด วัดหน้าเพชรได้ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัต หน้ากว้างแหวน สองจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขาย สามหมื่นห้าพัน บาท เห็นไหมครับ ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วนะครับ อันนี้ใส่เทียบกับนิ้วกลางยังดูเต็มเลย ชิ้นงานสวยนะครับ ถ้าพี่ๆเป็นคนที่รักพวกงานเพชรซีกหรือว่างานเพชรลูกโลกอยู่แล้ว วงนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มนะครับ แล้วก็น่าซื้อมากๆ นอกจากเพชรจะได้เพชรเยอะแล้วนะครับ น้ำของเพชรเนี่ยยังเล่นไฟวิบวับแวววาวเลย ส่วนตัวเรือนเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพที่ดี ตัวเรือนเป็นงานเก่าที่มีคุณภาพใช้ทองเยอะ พี่ๆดูที่ก้าน ก้านเขาจะทำเป็นลายนกคุ้มนะครับ ซึ่งมีความหมายนะครับ ก็คือนกคุ้มเนี่ยจะใส่เอาเคล็ดช่วยให้เราแคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัยในการเดินทาง แล้วก็อันตรายศัตรูต่างๆจะทำอันตรายเราไม่ได้ เห็นไหมครับ เครื่องประดับเนี่ยเขาก็จะแฝงด้วยความหมายนะครับ เพื่อใส่เสริมให้เรามีสง่าราศีและทำให้เราเอ่อมีโชคลาภด้วย น้ำเพชรดี เล่นไฟดี กดจองมาเลยครับ มาต่อกันที่งานต่างหูมุกเรือนดอกไม้งานน่ารักมากๆเลย ชิ้นงานเป็นงานเก่านะครับ ตัวเรือนทองคำ เก้าเค น้ำหนักรวมทั้งชิ้น สี่จุดสองสี่ กรัม ประดับด้วยมุกอโกย่า ห้าจุดเก้าเก้า ถึง หก มิล พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน ส่วนกลีบดอกไม้จะเป็นเปลือกมุกนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบ สามสิบสอง เม็ด รวม สามสิบสี่ ตัง หน้ากว้าง หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ใส่ได้สองแบบ แบบมุกอโกย่าแล้วก็ล้อมเพชรนะครับ แบบนี้ก็ใส่ทำงานแบบดูเรียบร้อยดี ถ้าเราจะเอ่อใส่ออกงานนะครับ เราก็แค่เติมตัวกลีบที่เป็นเปลือกมุกเข้าไปก็จะได้เป็นต่างหูดอกไม้พุ่มใหญ่ๆไว้ใส่ติดหู คุ้มมากๆเลย แล้วก็อรรถประโยชน์จริงๆนะครับ สำหรับต่างหูคู่นี้ มุกอโกย่า เม็ดกลางแวววาวมันวาวสีของเขาแบบนี้เลย ส่วนเพชรกุหลาบที่ประดับก็เล่นไฟวิบวับดีนะครับ ตัวเปลือกมุกเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีเข้ากันเข้ากัน เป็นดอกไม้ที่ดูสดใสดูสดชื่นทุกครั้งที่เราได้หยิบมาใช้งานครับ ก้านแล้วก็ส่วนที่เป็นแป้นเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานมากๆ และที่สำคัญราคาถูกมากๆเลย กดจองมาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานแหวนเพชรประดับเป็นเรือนหน้าโล่นะครับ แล้วก็คาดด้วยทับทิม งานสวยตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด กรัม ประดับด้วยทับทิมเพชรรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง กะรัต แบ่งเป็นเพชรเหลี่ยม สี่สิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดสามสี่ กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรกลมอีก สามสิบหก เม็ด รวม ห้าสิบเจ็ด ตังค์ หน้ากว้าง หนึ่งจุดแปด คูณ สองจุดสาม เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายนะครับ สุดคุ้มมากๆ เพียง ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท รีบกด ซี เอฟ กดจองมาได้เลย แค่ค่าเพชรกับทองก็ไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ แค่การฝังโดยใช้เพชรเหลี่ยมเนี่ยก็คุ้มมากๆแล้ว ต้องใช้ช่างนะครับที่มีฝีมือนะครับในการจัดทำแหวนวงนี้ เพชรที่ประดับทั้งเพชรเหลี่ยมแล้วก็เพชรกลม เล่นไฟแวววาวข้างในสะอาดใช้ได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาจะเพิ่มความเก๋โดยดีไซน์ใช้ทับทิมนะคะมาจัดเรียงเป็นแถวเป็นสายคาดอยู่ตรงกลางเพื่อเพิ่มความเก๋ให้กับชิ้นงาน แหวนวงนี้ใช้งานกันได้บ่อยๆ นี่นี่เดี๋ยวต้นให้พี่ๆดูเห็นไหมครับ ที่ก้นแหวนเขายังทำเป็นลายฉลุลายพันพฤกษาเลย ละเอียดไปอีก งานดีๆมีคุณภาพแบบนี้ หน้าตาดูแพงแบบนี้ แต่ต้นส่งต่อให้กับพี่ราคาถูกแล้วก็คุ้มจริงๆ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ถ้าพี่ๆเป็นคนที่รักงานจิวเวลรี่โดยเฉพาะพวกงานที่มีดีไซน์นะครับ แตกต่าง เน้นความแตกต่างและความเก๋ วงนี้ห้ามพลาดนะครับ มากันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ จะเป็นสายสร้อยข้อมือข้อเพชรฉลุลาย งานสวยเป็นงานเก่าที่ดูดีมากๆ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบห้า กรัม ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าเก้า กะรัต แบ่งเป็นเพชร แปด เม็ด รวม ห้าสิบห้า ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรย่อยอีก สองร้อยเจ็ดสิบสอง เม็ด รวม สามจุดศูนย์สี่ กะรัต หน้ากว้างนะฮะ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ความยาว สิบหก เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มมากๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท รีบกดจองกด ซี เอฟ เข้ามารัวๆได้เลยนะฮะ ชิ้นงานขนาดกำลังดีเห็นไหมครับ ใส่ขึ้นข้อมือ ดูดี แล้วก็เป็นงานที่ เรียกได้ว่า สวยนะครับ แล้วก็คือมันดูดี มันดูสวย สวยด้วยตัวของเขาเอง ตัวข้อนะครับ เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นข้อข้อ และแต่ละข้อเนี่ยเขาจะทำเป็นลายสานนะฮะ โดยประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟดี ทำเป็นลวดลายสวยงาม เป็นแบบเรียบๆ แต่ดูดีแล้วก็มีอะไร ตัวล็อกนะครับ แน่นหนาแข็งแรง แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งชิ้นเลย ไม่บุบบี้ งานดีจริงๆนะฮะ ดูความแวววาว น้ำของเพชรมาเต็ม เห็นไหมครับ น้ำไฟของเพชรเนี่ยมาเต็มเลย และยิ่งขับกับตัวเรือนที่แบบออกแบบมาเน้นความละเอียดนะครับ จะทำให้ข้อมือชิ้นนี้จะทำให้พี่ๆดูโดดเด่น แล้วก็เฉิดฉาย เมื่อพี่ๆหยิบมาใช้งานแน่นอน ใช้กับงานเล็กงานใหญ่ จะใช้ในการแต่งตัวไปทำบุญนะคะ หรือว่าไปงานแต่งงานบวช งานอะไรก็แล้วแต่ใช้ได้หมดเลย ใส่แล้วสวย ใส่แล้วปัง ต้องข้อมือเพชรที่มีลวดลายความละเอียดแบบนี้ เดี๋ยวให้พี่ๆพิจารณาดูลวดลายกันอีกทีหนึ่งไหมครับ เห็นไหมครับ ข้อของเขาเนี่ยจะทำเป็นลายสานนะครับ เหมือนตะข่ายเลย แล้วก็จะใช้ลวดลายของเพชรเนี่ยมาเพิ่มจุดเด่น งานดีๆแบบนี้นานๆได้มาทีนะครับ เป็นงานเก่า งานบ้านคนอยู่ในสภาพที่ดี สภาพสมบูรณ์ครับ ถ้าพี่ๆกำลังมองหาซื้อ เอ่อ ข้อมือเพชรนะครับ ที่เน้นความสวยงาม เน้นความแตกต่าง แล้วก็ลวดลาย เรียกได้ว่าลวดลายไม่โหล ต้องเส้นนี้ครับ ใส่ยังไงก็สวย ใส่ยังไงก็ปัง กดสั่งซื้อมาได้เลยครับ รู้นะว่ากำลังลังเลว่ากดดีไม่กดดี อันนี้อยากได้จริงๆหรือเปล่า อยากได้กดจองเข้ามาได้เลยครับ แคปรูปนะฮะ แล้วก็กดส่งมาทาง ไลน์ เพิ่มเพื่อนกันก่อนนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค แอท บุญพิทักษ์ มีตัว แอท นำหน้าก่อนนะครับ ทุกชิ้นต้นกับนิกเนี่ยจะล้างทำความสะอาดก่อนจัดส่ง แล้วก็ตรวจเช็คสภาพให้แล้วเรียบร้อยครับ พร้อมจัดส่งพร้อมกับใบรับประกันจากทางร้านนะครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ สำหรับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้ในช่วงตอนค่ำๆมีเช่นเดิมแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย